นี่ครับ เทแล้วครับ สำหรับกระเช้าจิงโจ้ เอ็น เค เอส จิงโจ้นะครับ คนไทยทำนะครับก็ถือว่า มาตรฐานแข็งแรง อันนี้ก็บรรทุกได้ เจ็ดถึงแปด ตันนะครับ บอกไฮดรอลิกยาว ดำออกหมดนะครับ ระบบ อ่า โครงสร้างก็จะเป็นล้อคู่นะครับเป็นล้อเรียง เพลาละสี่ล้อเป็นโบกี้นะครับให้ตัวอิสระ ปั่นด้วยเป็นปั๊มปั่น ปั่นหลังแบบไฮดรอลิกนะครับ อ่าเป็นปั๊มไฮดรอลิก ปั่นโดยใช้ระบบ พี ที โอ นะครับ สั่งการด้วยรีโมทในหัวเก๋งนะครับ นี่ โดยใช้รถคูโบต้านะครับ เอ็ม หนึ่งสามห้า เอ็กซ์ นะครับเป็นคูโบต้าตัวใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าแรงนะครับตัวนี้หาดูได้ยากนะครับ ก็ต้องอาศัยความชำนาญและประสบการณ์นิดนึงนะครับช่วงเทตอนใกล้จะเต็มไม่เต็มนะครับ ถ้าเทไม่ดีก็หกได้หรือจอด ชิดไปยังไงก็เกิดอันตรายความเสียหายแก่กระเช้าได้นะครับ เพราะองศากระเช้ามันจะตะแคงหารถเอียงองศาหาสิบล้อหน่อยนะครับ เพื่อในการเทที่ง่ายขึ้น อ่าหมดแล้วเนี่ยเขย่าเขย่าช่วยหน่อยนะครับ ส่วนลูกอันนี้ก็อยู่ประมาณสี่กระเช้านะครับเต็ม สามกระเช้าครึ่งนะครับบางคันก็สามกระเช้าครึ่งประมาณไปทีก็ยี่สิบตันสิบเก้าตันยี่สิบสองตันนะครับแล้วแต่ ถ้าใบมากหน่อยก็น้ำหนักน้อย แต่ถ้าใบแห้งหน่อยก็จะได้เนื้อกว่านะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้า รับชมรับฟังกันยันจบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจมส์อัดสด ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ